สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบกับเฮียแฮกอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเฮียแฮกจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาไวรัสซ่อนไฟล์ในแฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ซึ่งหลายๆคนกำลังประสบปัญหาอยู่นะครับ เเวลาเราจะเปิดมาใช้งานนะครับ เวลาเราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปในเครื่อง computer ของเราหรือเครื่อง notebook นะครับ เราก็จะไม่สามารถเปิดไฟล์งานของเราในแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้เฮียแฮกจะมาบอกนะครับว่าทำยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไปที่ notebook หรือ computer ของเรานะครับ นี่เฮียแฮกเสียบเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะพบว่าแฟลชไดรฟ์ของเรามันจะอยู่ที่ไดรฟ์ G นะครับ มันขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่นะฮะเครื่องที่มีสแกนไวรัสอยู่ในเครื่องนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ มันก็จะขึ้นตัวตัวนี้นะฮะ ตัวแจ้งสแกนไวรัสนี่นะฮะว่าเราจะสแกนไหมนะครับ เนื่องจากว่ามันตรวจพบไวรัสนะครับ เราก็กด no ไปก็ได้นะครับ ทีนี้นะครับ มันก็จะถ้าเป็นบางเครื่องเนี่ย เครื่องมันก็จะเด้งขึ้นตัวแฟลชไดรฟ์ของเรามาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือไดรฟ์ G นะครับ พอขึ้นไดรฟ์ G มานะครับ ตรงนี้นะฮะ ไฟล์งานของเฮียแฮกในในนี้นะครับ จริงๆมันจะมีไฟล์งานอยู่มากมายเลยนะครับ แต่เผอิญเนี่ย งานเนี่ยมันโดนมันโดนไวรัสซ่อนไว้นะครับ ให้มันเหลือแค่ shortcut แค่นี้นะฮะ เหลือแค่ แปดร้อยหกสิบ ไบต์เองนะครับ ตอนแรกเฮียแฮกก็ตกใจนะครับ ว่าเอ๊ะมันงานมันหายไปไหนนะครับ ก็ตกใจมากนะครับ เพราะมันมีงานสำคัญหลายอย่างนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เราจะแก้ไขยังไงนะครับ เราปิดตัวแฟลชไดรฟ์ไดรฟ์ G ของเราไปก่อนนะครับ แล้วให้ทุกท่านมาเลือกตรงนี้นะครับ ตรงหน้าต่าง Windows ที่เป็นจุดสตาร์ทตรงชัด shutdown ของเราตรงนี้นะครับ บางเครื่องเนี่ยพอคลิกเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีช่องให้พิมพ์ Search อัตโนมัติตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าเครื่องของ เฮียแฮกเป็น notebook นะครับ ให้ทำการคลิกขวานะครับ พอคลิกขวานะครับ ให้เราไปเลือกที่ Run นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ นี่นะฮะ มันก็จะขึ้นช่อง Open ตรงนี้ให้เรานะครับ หรือถ้าเราไม่ไม่เลือก Run นะครับ เราคลิกขวานะครับ เราไปเลือกตรง Search ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นช่องพิมพ์ค้นหาตรงนี้ให้เราเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเฮียแฮกจะคลิกคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Run เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วเฮียแฮกก็พิมพ์คำว่า C นะครับ ซี เอ็ม ดี นะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยพิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี นะครับ เสร็จแล้วกด Enter นะครับ พอกด Enter นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ขึ้นหน้าจอมาแบบนี้นะครับ ขึ้นว่า Drive C User คือกวีวัฒน์เฮียแฮกชื่อกวีวัฒน์นะครับ ให้เราพิมพ์ drive นะครับ พิมพ์ drive ที่แฟลชไดรฟ์เราเสียบไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เมื่อสักครู่เนี่ยของแฮกอยู่ไดรฟ์ G นะครับ ก็พิมพ์คำว่า G แล้วก็ colon นะครับ หลังจากนั้นเราก็กด enter นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นไดรฟ์ G ขึ้นมานะครับ พอขึ้นไดรฟ์ G ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ตามแฮกเลยนะครับ พิมพ์คำว่า attrib นะครับ A T T R I B นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็เคาะหนึ่งเคาะนะครับ เว้นวรรค แล้วก็ขีด dash นะครับ ขีด dash พิมพ์ S นะครับ แล้วก็เว้นวรรคอีกหนึ่งช่องนะครับ เคาะนะฮะ แล้วขีด dash นะครับ พิมพ์ H ฮ่องกงนะฮะ แล้วก็เคาะอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ขีด dash R นะครับ เป็นตัวเล็กนะครับ แล้วก็เคาะอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ slash นะครับ slash แล้วก็พิมพ์ตัว S นะครับ S สิงคโปร์เนี่ยนะฮะ แล้วก็เคาะหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็พิมพ์ slash นะครับ slash แล้วก็พิมพ์ D นะครับ D เล็กนะฮะ พอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด enter นะครับ นี่นะครับ พอกด enter เสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปดูที่ย่อไว้ก่อนนะครับ เราก็ไปเปิดดูไฟล์ของเรานะครับ มาดูที่ไดรฟ์ G นะครับ นี่นะครับไดรฟ์ G ของแฮกนะครับ มันมีงานอยู่ห้ากิกเนี่ยนะฮะนี่ก็เปิดขึ้นมานะครับ นี่นะครับ งานเมื่อสักครู่นี้มันจะมันตะเกียตอนก่อนที่แฮกจะทำการเปิดแก้ไขตัวไวรัสที่ซ่อนไฟล์นะครับ มันจะขึ้นแค่ตัว shortcut ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้งานมันกลับมาแล้วนะครับ มันกลับมาแล้วนะฮะ นี่นะฮะ มันกลับเข้ามาเราก็เปิดเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ งานแฮกกลับมาหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็เปิดเข้าไปดูนะครับ มันก็จะมีงานของแฮกนะครับ ก็เปิดได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ งานกลับมาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ System Volume Information เนี่ยนะฮะ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถ delete ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวแฮกจะ delete ไปเลยนะฮะ delete ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมันก็จะระบบจะลบเองนะครับ อันนี้กลับมาแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ ทุกท่านถ้าหากไฟล์นะครับ ไฟล์งานใน flash drive หรือ ทรัมไดรฟ์ ของเราเนี่ย ถูกไวรัสนะครับ ถูกไวรัสซ่อนไฟล์ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้ทุกท่านนะครับทำตามวิธีการหรือขั้นตอนที่แฮกบอกเมื่อสักครู่นะครับ แล้วไฟล์งานของเราที่อยู่ในแฟลชไดรฟ์ก็จะกลับคืนมา ทุกท่านก็จะได้เปิดใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเฮียแฮกก็มาแนะนำวิธีการเปิดไฟล์งานของเราขึ้นมานะครับ เรียกหรือกู้คืนไฟล์งานของเรากลับคืนมา จากการที่ถูกไวรัสซ่อนไฟล์งานของเราไว้ในแฟลชไดรฟ์นั่นเองครับ ในคลิปต่อไปนะครับเฮียแฮกจะนำข่าวสารสาระความรู้ดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารต่างๆ ที่เฮียแฮกจะนำมาฝากทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ